หลังจากงานสมรสได้ผ่านพ้นไปแล้วเราก็ไม่ได้พบกันอีกเป็นเวลานาน ข้าพเจ้าเห็นใจว่าคนเราเมื่อมีครอบครัวแล้ว ภาระรับผิดชอบก็เพิ่มขึ้นอีกมากมาย ไม่เหมือนอยู่เป็นโสดซึ่งเรื่องที่สำคัญ3ข้อในชีวิตการครองเรือน ทางโลกที่ข้าพเจ้าสนใจอยากรู้นั้น นานเข้าความสนใจก็น้อยลง ต่อมาก็ลืมไม่ได้นึกถึงอีกเลย เวลาผ่านไปเป็นแรมปี ต่อมาวันหนึ่งข้าพเจ้าได้ไปงานเลี้ยงอาหารค่ำที่ภัตตาคารมีชื่อเสียงเป็นอาหารจีน เป็นงานเลี้ยงส่งผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศ เผอิญคืนนั้นข้าพเจ้าได้พบและได้นั่งใกล้ชิดร่วมโต๊ะเคียงข้างกับเพื่อนผู้นั้น แม้ว่าจะมีเพื่อนฝูงและข้าราชการนั่งร่วมด้วยกันหลายท่าน แต่ก็ล้วนเป็นที่ชอบพอรักใคร่สนิทสนมกันทั้งสิ้น ฉะนั้นการสนทนาจึงเป็นไปอย่างกันเองไม่ต้องเกรงใจใคร เมื่อได้สนทนากันในเรื่องอื่นๆแล้ว ข้าพเจ้าก็กลับหวนมานึกถึงข้อสำคัญ3ประการ เรื่องครองเรือน ทางโลกที่เพื่อนเคยยึดถือเป็นหลักปฏิบัติ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญจำเป็นของบุคคลทั่วๆไป เพราะคนเราอาจมีหลักปฏิบัติประจำกันคนละแบบละอย่าง ความรู้สึกย่อมไม่ตรงกันเสมอไป และอาจจะมีผู้อื่นที่มีหลักสุภาษิตประจำใจแต่ละท่านดีกว่าซึ่งยึดถือเป็นหลักปฏิบัติ ข้าพเจ้ามีความสนใจในหลักสำคัญ3ประการของเพื่อนคือเกิดดีสืบพันธุ์ดีตายดี คิดว่ามนุษย์เราที่อยู่ในโลกนี้ถ้ายังไม่เข้าถึงธรรมไม่มีหลักธรรม ก็ควรมีหลักประจำใจในทางโลกด้วยกันทุกคน ไว้ยึดเหนี่ยวเพื่อเป็นทางปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ดีกว่าไม่มีหลักธรรมและหลักโลกปล่อยความรู้สึกไปตามอารมณ์ เพราะทางโลกนั้นกว้างใหญ่ไพศาลไม่มีขอบเขต กิเลสตัณหาของมนุษย์ย่อมหนาแน่นมีความโลภไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักพอไม่มีวันสิ้นสุด ยังหลงเวียนว่ายตายเกิดตามกฏแห่งกรรมไม่สิ้นสุดตลอดไป แต่ธรรมะทางพระพุทธศาสนามีขอบเขตสิ้นสุด เมื่อปฏิบัติได้พ้นจากโลภรักโกรธหลง เวียนว่ายตายเกิดพ้นจากเกิดแก่เจ็บตาย พ้นจากกิเลสตัณหาบ่อเกิดแห่งทุกข์ ที่สุดก็หลุดพ้นจากชาติภพ อยู่เหนือความทุกข์ทั้งปวงสิ้นสุดขอบเขตคือนิพพาน แต่หลักสามประการของเพื่อนนั้นเป็นหลักทางโลกข้าพเจ้าสนใจจึงถามว่า ผมข้องใจในเรื่องเกิดดีสืบพันธุ์ดีตายดี คุณยังไม่ได้อธิบายให้แจ่มแจ้งมานานแล้ว คืนนี้ช่วยอธิบายให้หายข้องใจเสียที ยังไม่ทันเพื่อนจะตอบก็มีข้าราชการรุ่นที่มีอายุตำแหน่งเล็กๆเพราะเหตุชอบเมา นั่งร่วมโต๊ะหัวเราะดังๆออกมา รู้สึกว่าจะดื่มจัดไปหน่อย พูดว่า มันเป็นปัญหาง่ายๆเป็นเรื่องของพวกสัตว์ไม่ต้องนึกคิดอะไรเพราะไม่มีสมองไม่มีปัญญา เกิดมาโตขึ้นก็ผสมพันธุ์แล้วก็ตาย มันเป็นธรรมดาทั่วๆไปอย่างนี้ ทั้งโลกเป็นของธรรมดา ข้าพเจ้าจึงคิดว่าไม่ตรงเป้าหมายจึงพูดว่าไม่ได้ครับ ที่พูดนี่หมายความว่าเกิดดีสืบพันธุ์ดีตายดี เพื่อนอาวุโสตำแหน่งเล็กหัวเราะและพูดว่าที่ผมพูดไม่ผิดแน่เป็นธรรมดาสัตว์เลี้ยงของพวกเกษตรกรย่อมแสวงหาพันธุ์ดีๆมาผสม เมื่อเกิดเป็นตัวขึ้นมาก็เรียกว่าเกิดดี การสืบพันธุ์ก็ย่อมแสวงหาทั้งผู้เมียพันธุ์ดีมาผสม ที่เรียกว่าสืบพันธุ์ดี จึงขายได้ราคาสูงไม่มีใครเอาพันธุ์โกโรโกโสมาผสมให้ขาดทุนหรอกคุณ ส่วนที่ว่าตายดีนั้นคงหมายถึงเลี้ยงจนโตได้ที่แล้ว เมื่อค้าขายเนื้อก็กินดีหมายถึงตายแล้วยังกินดีเป็นอาหารดี ที่ผมพูดมานี่คงไม่ผิดแน่ แต่ข้าพเจ้าก็คิดว่าแม้จะมีเหตุผลบ้างแต่ก็ไม่ตรงเป้าหมายของเพื่อนนัก มีหลายท่านนั่งฟังรู้สึกเห็นพ้องด้วย ข้าพเจ้าจึงพูดขึ้นว่า เหตุผลพอฟังได้ในแง่หนึ่งมุมหนึ่ง แต่ผมอยากฟังความเห็นของผู้เป็นต้นตอของปัญหานี้ ข้าพเจ้ามองดูเพื่อนผู้เป็นต้นเรื่อง แล้วพยักหน้าเพื่อให้ชี้แจงเหตุผล เห็นแกยิ้มและพูดขึ้นว่า ความเห็นที่พูดมาแล้วก็ถูกในแง่หนึ่งในเหตุผล แต่สำหรับผมเองมองอีกแง่หนึ่งในเรื่องนี้ เพราะมนุษย์ก็เป็นสัตว์โลกเหมือนกันแต่เป็นสัตว์โลกสูงสุดเพราะมีสมองมีหัวคิดที่จะทำอะไรได้ผิดจากสัตว์ทั้งหลาย เหมือนฟ้ากับดิน เมื่อมีความคิดดีกว่าสัตว์ฉะนั้นจึงคิดว่ามนุษย์เกิดสืบพันธุ์ตายเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นหลักสามประการ สมมุติว่าภรรยาของผมได้มีบุตรปฏิสนธิออกมาเป็นทารก เรียกว่าเกิด ตอนนี้เป็นหน้าที่ของพ่อและแม่ต้องถือว่าการเกิดของบุตรเป็นเรื่องสำคัญ พ่อแม่ที่มีจิตใจเป็นปกติทุกคนย่อมรักบุตรของตน อยากจะเห็นความเจริญรุ่งเรืองเมื่อเติบใหญ่ เป็นพลเมืองที่ดีเคารพกฎหมาย เว้นการประพฤติชั่ว มีศีลธรรม มีความเมตตากรุณา เป็นผู้ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นชายที่หวังเป็นทายาทและผู้สืบสกุลที่ดีต่อไป เป็นหญิงก็อยากให้เป็นแม่ศรีเรือน มีความรู้ทุกอย่างที่กุลสตรีจะรู้ได้ ความดีที่ต้องการนี้ไม่ใช่ดีเองได้ ตามคำของบางท่านที่พูดสมัยก่อนว่า น้ำแหลมไม่มีใครเสี้ยม มะนาวกลมเกลี้ยงไม่มีใครกลึง หมายถึงว่าคนเรามันจะดีก็ดีเอง ไม่ต้องสั่งสอนอะไรกัน แต่ในสมัยปัจจุบันนี้ต้องเรียนต้องสั่งสอนอบรม เพราะทารกนั้นบริสุทธิ์ ขาวสะอาด ใครจะเอาสิ่งอะไรไปทาไปย้อมไปป้ายก็เป็นสีนั้น เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะคอยเอาใจใส่ดูแลอบรมสั่งสอน เริ่มตั้งแต่ทารกรู้ภาษา ก็ย่อมจะเอาอย่างผู้ใหญ่ ตลอดจนท่าทางและเรียนคำพูด ไม่ว่าดีหรือชั่วผิดหรือถูก เช่น เมื่อทารกเติบโตอยู่ในหมู่โจร ก็จะเป็นโจรไปด้วย ถ้าตกไปอยู่กับนักปราชญ์ก็จะได้รับความรู้ทางนักปราชญ์ไปด้วย มีตัวอย่างมากมาย เด็กๆ ชาติแขกไปอยู่กับคนชาติจีน เมื่อเติบโตขึ้นก็จะพูดจีน ไม่สามารถจะพูดภาษาของตัวตลอดจนขนบธรรมเนียมก็ไม่รู้ เหตุเพราะการอบรมสั่งสอนอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ฉะนั้นพ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะเป็นแม่พิมพ์ของลูก จึงควรจะเป็นผู้อบรมได้ดี เพราะอยู่ใกล้ชิดจะต้องระมัดระวังการพูดจาอะไร เมื่อเด็กอยู่ด้วยต้องไม่พูดคำหยาบคาย อย่าหลอกเด็กพูดแต่ความจริง สัญญาอะไรกับเด็กก็ต้องปฏิบัติให้เที่ยงตรงตามสัญญา ค่อยๆปลูกฝังศีลธรรม อบรมสั่งสอนให้รู้ว่า สิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่ว ให้เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่มีพระคุณ มนุษย์เรามีสติปัญญารู้ดีรู้ชั่ว จงพิจารณาในสิ่งที่ดีเป็นตัวอย่าง อย่าเลี้ยงลูกโดยไม่เอาใจใส่ ปล่อยให้เติบโตตามบุญตามกรรม ตามธรรมชาติแบบสัตว์เดรัจฉาน ซ้ำร้ายผู้ปกครองบางคนยังแสดงกิริยาเหี้ยมโหดดุร้าย ชอบใช้คำหยาบ ดุด่าเฆี่ยนตีเด็กเล็กที่ยังไม่เดียงสา ย่อมเป็นภัยทางจิตใจ เด็กก็จะจดจำเอาสิ่งชั่วเอาไว้ไม่ลืม มนุษย์เราทุกวันนี้มีตัวอย่างมากมาย ความชั่วย่อมติดเป็นนิสัยจดจำได้ง่ายกว่าความดี ฉะนั้นเด็กเมื่อเติบโตขึ้นก็มีนิสัยชั่วติดตัว ต่อไปก็เกเรเป็นอันธพาล เป็นคนทุจริต มีความเหี้ยมโหดดุร้าย เป็นฆาตกร เป็นผู้ร้าย เป็นโจรเป็นภัยต่อสังคม ต่อประเทศชาติ ต่อโลก และไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากจะเห็นลูกเป็นคนชั่ว แต่พ่อแม่อบรมไปในทางผิดย่อมจะเป็นภัย ดังที่พูดมานี้ผมถือว่าเกิดเป็นสิ่งสำคัญข้อหนึ่ง ข้อ2การสืบพันธุ์ ก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตที่ต้องเลือกคู่สมรส แต่คนส่วนมากเชื่อกันว่าเป็นชะตาชีวิต หรือพรหมลิขิตที่เป็นเนื้อคู่ เป็นผู้ที่เคยสร้างกันมาแต่ชาติปางก่อน มิค่อยได้สนใจในความสำคัญ จึงไม่ได้ช่วยตัวเองเลือกหาคู่ครองให้เหมาะสม พร้อมคุณธรรมความดี ปล่อยให้เป็นไปตามความรู้สึก เหมือนไม้เลื้อยอยู่ใกล้สิ่งใดมาก อย่างจำเจ ก็มักจะเลื้อยไปพันหลักใกล้ๆนั่นเอง มิได้พิจารณาว่าการครองคู่นั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชาตินี้ หญิงชายจะชั่วจะดีอยู่ที่สามีภรรยา เพราะต้องอยู่กันตลอดชั่วชีวิต และมีบุตรหลานสืบตระกูลต่อๆกันไป ถ้าได้ภรรยาหรือสามีที่ดีมีศีลธรรม ก็จะเป็นสิริมงคลรุ่งเรืองแก่ครอบครัวตลอดไป สิ่งอะไรในโลกนี้มีของคู่กันไป มนุษย์เรามีชายก็ต้องมีหญิง มีมืดก็มีสว่าง มีกลางวันก็มีกลางคืน มีบุญก็ต้องมีบาป มีสวรรค์ก็มีนรก มีดีต้องมีชั่ว คู่กันไป ฉะนั้นมนุษย์เราทั้งหญิงชายย่อมมีคนดีและคนชั่วปะปนกันทั่วไป ไม่ว่าชาติใดภาษาใด บางท่านเลือกคู่ครองได้ดังแม่พระ มีคุณธรรมสูง ประกอบด้วยความเมตตากรุณา เอาใจใส่ดูแลสามีให้ได้รับความสบายตามสภาพ ภรรยาที่ดีทั้งหลายมีความจงรักภักดี ซื่อสัตย์สุจริต รอบรู้กิจการบ้านเรือน เมื่อเห็นสามีประกอบกิจการใดผิดศีลธรรม และมนุษยธรรม ก็คอยตักเตือนชี้แจงด้วยเหตุผล ด้วยวาจาที่สุภาพอ่อนหวาน มิให้สามีได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจ ชีวิตของการครองเรือนก็จะประสบความสุขความรุ่งเรืองตลอดไป นี่ผมจึงถือว่าสืบพันธุ์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เพื่อนผู้มีอาวุโสหัวเราะขึ้นด้วยเสียงอันดังเพราะความมึนเมา แล้วพูดว่า คุณมีทั้งแม่พระ ได้ทั้งทาสที่ชื่อสัตย์ ได้ทั้งแม่ครัวที่ประกอบอาหารที่ถูกปากถูกใจ และได้ทั้งครูผู้ฝึกบุตรให้เป็นพลเมืองดี หลายอย่างอยู่ในตัวภรรยาของคุณก็พูดได้สิ ส่วนผมเลือกได้แต่นักมวยปล้ำหญิง พูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องไม่เข้าใจกัน พูดไปพูดมาต้องเถียงกัน พอเธอถกแขนเสื้อแสดงเป็น หน้ายักษ์แยกเขี้ยว เข้าใส่ผมขึ้นมาแล้วก็ผมต้องเจ็บตัวทุกที ผมก็เอือมเต็มแก่แล้ว แต่ก็ไปไม่รอดเพราะมีลูกเต้าด้วยกัน สงสารลูก แต่ผมก็สู้แกไม่ไหว เถียงก็ไม่เคยชนะ เพราะตัวผมเล็กกว่าแกมากต้องเป็นลูกไก่ตลอดเวลา ผมจึงบอกลูกๆให้รู้ว่า ต่อไปอย่าหาเมียตัวใหญ่ประเดี๋ยวจะอยู่หมัดเหมือนพ่อ พูดแล้วก็เหลียวหน้าเหลียวหลังระวังกลัวคนอื่นจะได้ยิน หรือใครที่ปากอยู่ไม่สุขนำไปถ่ายทอดถึงภรรยาของท่านผู้นี้แล้ว คงไม่พ้นเจ็บตัว พูดไปแล้วจึงนึกขึ้นได้ หยิบได้ขวดเหล้าบนโต๊ะรินใส่แก้วผสมโซดาดื่มเอาดื่มเอาเป็นเครื่องปลอบใจ ทำให้ผู้ที่นั่งร่วมโต๊ะเห็นกิริยาท่าทางแล้วก็อดนึกขำไม่ได้ บางท่านที่เส้นขำอยู่ไม่ลึกนัก ก็เอามือกุมท้องหัวเราะจนน้ำตาไหล ข้าพเจ้าก็คิดว่าท่านผู้นี้คงจะพูดเพราะฤทธิ์เหล้ามากกว่า เพราะเวลาไม่เมาแกก็เป็นคนเฉยๆพูดน้อยฟังมาก แต่เมื่อเวลาเมาแล้วแกอยากจะพูดคนเดียวใครจะพูดไม่ได้ ในที่สุดแกก็เมาจนฟุบคาโต๊ะ ต้องร้อนถึงเพื่อนฝูงที่สนิทพยุงพาไปส่งบ้าน ทั้งที่อาหารยังยกมาไม่ครบตามรายการ เป็นเรื่องที่น่าสลดใจในชีวิตของการครองเรือน ของท่านผู้นี้ที่ต้องอาศัยเหล้าเป็นเพื่อนปลอบใจ เมื่อที่โต๊ะขาดไปสองท่าน ซึ่งผู้หนึ่งเมาอีกผู้หนึ่งไม่เมาแล้ว ก็ไม่มีใครจะพูดอะไรอีก เพราะส่วนมากซึ่งอยู่ที่นั้นต่างก็เศร้าใจในชีวิตครองเรือนของเพื่อน ผู้ถือเอาเหล้าเป็นการดับทุกข์ เอาความเมาเป็นเครื่องปลอบใจ ชีวิตอนาคตมืดมน ไม่มีความหมาย โชคดีที่ยังมีเพื่อนฝูงเก่าๆช่วยกันประคับประคองช่วยปลอบโยน ให้ความเห็นอกเห็นใจเพราะเป็นคนซึ่งไม่มีใครดูหมิ่นเหยียดหยาม พอดีตำแหน่งไม่สู้ใหญ่โตรุ่งเรืองนักรายได้พอเลี้ยงชีพไม่ถึงกับอัตคัดขัดสน มีเพื่อนผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นเพื่อทำลายความเงียบและความเศร้าว่า เรื่องเกิดและสืบพันธุ์ที่พูดมาแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าคิด ถ้าผมกลับเป็นหนุ่มขึ้นมาใหม่ ผมจะไม่ยอมมีคู่ครอง ถ้าไม่ได้หญิงที่มีคุณความดีอย่างที่ว่ามานี้ เพื่อนอีกผู้หนึ่งหัวเราะอย่างขบขันแล้วพูดว่า ถ้ามัวหาหญิงที่มีคุณสมบัติอย่างที่ว่านี้เราคงจะแก่ตายเสียก่อนกว่าจะพบแน่ พวกเราก็นั่งร่วมโต๊ะพากันหัวเราะ แล้วก็มีบางท่านได้พูดสนับสนุนว่า เห็นจริงอย่างว่าถ้าเราเป็นคนขี้เหล้าเมายาประพฤติตัวในทางผิดศีลผิดธรรมแล้วไม่ต้องหาก็ได้ ผมว่าในชาตินี้คงหาไม่พบแน่ อีกท่านหนึ่งสอดขึ้นมาว่าข้อนี้เห็นจะเป็นความจริงอีกเพราะไม่ว่าหญิงชายย่อมมีทั้งดีและเลว ถ้าเราเป็นคนขี้เหล้าเมายาประพฤติตนเป็นที่เสื่อมเสียเราก็จะหาคนดีไม่ได้ ถ้าเราจะต้องการคนดีเราก็ต้องปรับปรุงตัวเองให้ดีประพฤติตนให้อยู่ในศีลธรรม มีความสุภาพเรียบร้อยเมื่อนั้นแหละคงจะหาได้ไม่ยากนัก เพราะหงส์ก็ต้องอยู่ในฝูงหงส์อย่างโบราณว่า ข้าพเจ้าเวลานั้นชอบฟังชอบคิดฉะนั้นจึงได้แต่นั่งฟังคำสนทนาด้วยความเอาใจใส่ และจดจำในสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ ต่อมาอีกท่านหนึ่งถามขึ้นว่า คุณไปจำเอาหลักประจำตัวนี้มาจากไหนหรือคิดขึ้นมาเองเพื่อนหัวเราะแล้วพูดว่า หลักสามประการนี้ ผมได้จำมาจากท่านผู้เฒ่าผู้หนึ่งท่านผู้นี้มีชีวิตครองเรือนอย่างราบรื่นตลอดมาจนมีบุตรหลานเหลนสืบสกุลทุกครอบครัวก็อยู่ร่วมกันมาด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ท่านจึงเป็นครอบครัวตัวอย่างที่ดี เป็นที่เคารพนับถือของผู้ที่รู้จักคุ้นเคยทั่วไป ใครจะมีงานมงคลสมรสส่วนมากจะเชิญท่านทั้งสามีภรรยาไป สวมมงคลแฝด ไปปูที่นอนตามฤกษ์ยามที่ดี เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวจะได้อยู่เย็นเป็นสุขในการครองเรือนต่อไป ชั่วลูกชั่วหลานนี่แหละครับผมเห็นว่าเป็นตัวอย่างที่ดี จึงจดจำไว้ ข้าพเจ้าอดคิดไม่ได้ว่าคนเราจะอยู่ด้วยกันยืดยาวมีความร่มเย็นเป็นสุขหาใช่อยู่ที่ฤกษ์ยามหรือคนปูที่นอนไม่ สิ่งเป็นมงคลเหล่านี้อยู่ในตัวของคู่บ่าวสาวเอง ที่จะเข้าใจกันดีเพียงไร มีความอดทนทนุถนอมน้ำใจกันเพียงไหน ถ้าต่างคนก็คอยเอาใจกันด้วยความรักใคร่ จะพูดอะไรก็เข้าใจกันดี การหาฤกษ์ยามจัดงานรดน้ำให้ศีลให้พรตามเวลานั้น ก็เป็นเพียงให้กำลังใจ ผู้เฒ่าผู้แก่ปูที่นอนก็เป็นตัวอย่างที่ดีเพราะได้อยู่กันมาอย่างราบรื่นจนแก่เฒ่า เป็นเพียงเครื่องประกอบภายนอก จะจัดงานใหญ่โตหรูหราอย่างไรก็ไม่สำคัญเท่าภายใน คือความเข้าใจซึ่งกันและกันดี เห็นอกเห็นใจกันมีจิตใจหนักแน่น ไม่เป็นคนขี้ระแวงสงสัย ชีวิตสมรสก็จะราบรื่นตลอดไป ข้าพเจ้ายังอยู่ในวัยรุ่นเคยรู้จักกับท่านผู้หนึ่งที่มีความรู้ทางวิทยาอาคม เมื่อมีผู้ไปขอฤกษ์ขอยามเพื่อยกขันหมากแต่งงาน ท่านก็จะหัวเราะแล้วพูดว่า เอาฤกษ์ตามสบายของเราสิไม่ต้องหาฤกษ์หายามอะไรอีกเพราะเขายกให้แล้ว แต่ถ้าจะไปลักพาลูกสาวหนีก็ต้องดูฤกษ์ยามหน่อย เพราะถ้าไม่ถูกเวลาก็มักจะทำให้หัวแตกลูกสาวก็ขโมยไม่ได้ สมัยนั้นข้าพเจ้าเห็นเป็นของขบขัน แต่ในเวลานี้ข้าพเจ้ามองเห็นเป็นความจริงแล้วเพราะสมัยนั้นผู้ชายหนุ่มหญิงสาวหาโอกาสรู้จักกันยาก และจะรักใคร่ก็ต้องแอบซ่อนไม่ให้ผู้ใหญ่รู้ปิดบังอย่างมิดชิด การแอบรักกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อับอายขายหน้า บัดสีจะไปไหนกันเหมือนสมัยนี้ไม่ได้ยิ่งเป็นชาวจีนแล้วยิ่งไม่ยอมให้ชายหนุ่มไทยไปเกาะแกะ เพราะเขาจะกักลูกสาวให้อยู่กับบ้านเขาถือว่าหญิงจีนต้องเหมาะสมกับชาวจีนเท่านั้น การเลือกคู่ครองเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ ถือว่าได้ผ่านโลกมานานแล้ว ที่จะพิจารณาให้เหมาะสมกัน ถ้าผู้ชายขี้เหล้าเมายาเป็นนักการพนัน ก็ไม่มีโอกาสได้ไปขอลูกสาวใครที่ประพฤติตัวดี กิริยาวาจาเรียบร้อยได้เพราะเขารังเกียจ ถึงจะเป็นเศรษฐีก็ไม่มีหวัง สมัยนั้นพ่อแม่ของหญิงส่วนมากจะเลือกคู่ให้ลูกสาวมิใช่ต้องการคนมั่งมีเศรษฐีเสมอไป ขอให้ได้เพียงเป็นคนดีมีศีลธรรม ยากจนไม่สำคัญ ขอให้รู้จักหาเลี้ยงชีพด้วยความสุจริตเท่านั้น ก็ยินดียกลูกสาวให้ โดยไม่หวังอะไรตอบแทน หรือเรียกกันจนติดปากว่ามีพระขัดหลังมาเล่มเดียวก็ยกให้ การหย่าร้างกันก็หาได้ยาก มาสมัยปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าได้ประสบมาหลายรายด้วยกัน แม้จะหาวันเดือนปีให้เหมาะสม มีฤกษ์มียามที่เป็นมงคล การจัดงานสมรสก็มโหฬารใหญ่โต มีผู้ใหญ่มากมายมารดน้ำให้ศีลให้พร มีการตักบาตรเลี้ยงพระตามประเพณีนิยม แต่ที่สุดก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจ เพราะบ่าวสาวอยู่กันไม่นาน ก็ต้องแยกกัน อย่างโบราณว่าหม้อข้าวยังไม่ทันจะดำ ก็ต้องแยกทางกัน นี่เป็นเรื่องเศร้าที่ได้เกิดขึ้นแล้ว และคงจะมีเกิดขึ้นต่อไป หากไม่ศึกษาชีวิตก่อนอยู่ร่วมกัน แต่แล้วก็ได้ยินเสียงที่โต๊ะเขาหัวเราะกันสนุกสนาน และได้ยินเสียงเพื่อนผู้หนึ่งถามต่อไปว่า การตายดีมีความหมายอย่างไร ก็ได้ยินเสียงเพื่อนตอบว่า ธรรมดาการตายนั้นเป็นของสำคัญในทางโลก คือผู้ประกอบกรรมดี และผู้ประกอบกรรมชั่วย่อมจะตายผิดกัน ถ้าผู้ประกอบกรรมดีเป็นผู้เสียสละไม่มัวเมาอำนาจ ทำความดีด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพื่อชาติเพื่อโลก ก็ได้มาซึ่งความสงบสุขเป็นธรรม และความอิสระของชาวโลกส่วนรวมทั่วๆไป คนผู้นั้นไม่ว่าจะเป็นชนชาติใด ภาษาใดคนชั้นไหน ย่อมเป็นที่ยกย่องสรรเสริญคุณงามความดีจากชาวโลกทั่วไป ที่มีสิทธิเสรีถือว่าเป็นผู้มีบุญคุณแก่โลก เมื่อยามตายก็มีผู้เศร้าโศกอาลัย เสียดายคุณงามความดีของท่านผู้นั้น เป็นที่เศร้าสลดไปทั่วโลก แต่สำหรับเราเพียงแต่ทำความดีแก่ชาติของเราเท่านั้นก็พอ ถ้าสามีทำดีเพื่อโลกได้ยิ่งดี ส่วนคนประกอบกรรมชั่วจะเจ็บป่วย ก็มีสิ่งที่ตรงข้าม ผู้ประกอบกรรมดี ผู้สร้างความดี แม้ตัวจะตายไปแล้ว แต่ความดียังอยู่ตลอดชั่วฟ้าดินสลาย นี่แหละครับ ผมจึงว่า การตายเป็นเรื่องสำคัญสำหรับลูกหลานที่จะอยู่ต่อไปด้วย คืนวันนั้นหลังจากทานเลี้ยงแล้ว ข้าพเจ้าก็ต้องใช้ความคิดอย่างหนัก ที่จะนำเรื่องมาพิจารณาเขียนขึ้น เพื่อว่าคงจะได้ประโยชน์กับท่านผู้สนใจไม่มาก ก็น้อย